วันนี้นะครับเรามาติดตามภารกิจนะครับของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับทางคุณพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคเริ่มต้นวันนะครับที่ตึกบัญชาการหนึ่งนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลครับเดี๋ยวไปเจอวันนี้เรามาติดตามท่านในวันอังคารเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีประชุมครม.นะครับเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ที่นี่ครับ ท่านรองพีระพันธุ์นะไปประชุมครม.เดี๋ยวรอเสร็จจากการประชุมครม.นะเดี๋ยวเราไปรอท่านที่ห้องทำงานนะเพราะว่าหลังจากประชุมครม.เนี่ยมีอีก3 meeting ต้องบอกแอบเมาได้
ได้เลย
ท่านดุไหม
ท่านดุไหมไม่ดุนะ เป็นคนจริงจังในการทำงานแล้วให้ความใส่ใจสนใจในรายละเอียด
ครับ
มาก ไม่มีตกหล่นท่านมาถึงเนี่ยประมาณ 8-9 โมงเนี่ยท่านก็จะเริ่ม
ต้องอ่านละ
จริงๆท่านอ่านรายละเอียดมา
ครับ
จากบ้านท่านเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าท่านมาทบทวนหรือบางทีมันมีอะไรที่มากขึ้นเพิ่มเติมหรือลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนเข้ามาแบบด่วนจีกระทันหันอะไรแบบประมาณเนี้ยท่านก็จะรีบอ่านรายละเอียดแล้วก็บางทีพวกเราก็จะบรีฟให้ท่านฟังนะคะแล้วหลังจากนั้นท่านก็เข้าห้องประชุม
ครับ
พอประชุมเสร็จสักใกล้ๆเที่ยง ก็มีประชุมต่อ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 จึงอย่างที่เรียนนะบางทีแบบลงมาไม่ได้ทานข้าวเช้าดีกว่าไม่ใช่ข้าวเที่ยงนะคะเพราะข้าวเช้าบางทีคือกาแฟกับน้ำเปล่าบางทีไม่ได้ดื่มไม่ได้ไม่อะไรเลยเนี่ยเราเรียนตรงๆนะว่าเรายังดูตารางท่านแล้วแบบพักตอนไหนอ่ะ
อืม
ยังแอบเป็นห่วงท่านแต่ท่านบอกคุณไม่ต้องห่วงผมว่าผมแข็งแรง
ครับ เดี๋ยวเรารอท่านพีมานะแล้วเดี๋ยว อาจจะได้ แอบดูหน่อยว่าท่านจะได้รับประทานอะไรก่อนเข้าประชุมนะโอเค ประชุมนะครับของท่านรองพีระพันธุ์นะครับก็จะมี ห้องมีห้องส่วนตัวนะห้องทำงานของท่านนะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นด้านนี้เป็นห้องประชุมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องประชุมที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลนะครับที่อยู่ในส่วนของห้องของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคนะครับซึ่งท่านกำกับดูแลกระทรวงพลังงานด้วย อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนู้นเดี๋ยวให้พี่ไก่พาไปห้องประชุม
ห้องนี้นะ
แอบเซฮัลโหลนี่ก็คือทีมงานของทางท่าน
อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เป็น
ฮัลโหลก่อนฮัลโหล
ทีมงานครับ
เดี๋ยวรอท่านแป๊บหนึ่ง
วันนี้มันหลากหลาย
ครับ
ภารกิจ แต่ว่าแต่ละวันเนี่ยก็หลากหลายภารกิจไม่เหมือนกันอีก จะ
เหนื่อยบ้างไหมพี่
ดูวันนี้แล้วจะบอกพรุ่งนี้เหมือนวันนี้ไม่ใช่ ปกติผมก็จะทำงาน ที่ บ้านพิบูลธรรมในตำแหน่งรัฐมนตรีพลังงาน
อืม ครับ
นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของรองนายกรัฐมนตรี ครับ วันอังคารก็อยู่ที่นี่เป็นหลัก นะครับ แต่ว่า ภาคหลังเนี่ย การประชุมในส่วนของ ที่เกี่ยวข้องกับ รองนายก
ครับ
เยอะมากขึ้น ก็เลยมาประชุมที่นี่
เยอะขึ้น
เยอะขึ้น
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ในส่วนของ พลังงานเนี่ย บางทีมันก็ต่อเนื่องก็คิดว่าถ้าเดินทางไปเดินทางมาเสียเวลาเดินทาง ผมก็เรียกทุกคนมาประชุมที่นี่หมด
เร็วกว่าง่ายกว่า
ใช่ใช่
นะต้องให้พี่ทานข้าวแล้ว <laughs> ต้องให้พี่ทานข้าวเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ทานอะไร ไม่ได้หรูหราอะไร ทานง่ายๆ <laughs> ไม่ได้ทานง่ายๆ
ทานแค่นี้แหละ
ไม่ปกติพี่ทานเผ็ดทานอะไรหรืออ๋อทานเผ็ดมีของไม่ทานไหมครับ
ทานเผ็ดทานเผ็ด ไม่ทานกุ้ง
อ๋อไม่ทานกุ้ง
แพ้
<laughs>
กลิ่นนะแพ้กลิ่น
อ๋อ
ท่านรองคุณนะวันนี้ไป
ครับเดี๋ยวไปครับ4 โมงครับ
ผมต้องประชุมพรรค
นี่นะครับทางท่านพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคเนาะท่านเป็นรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับไฟน้ำมันอะไรต่างๆ ตอนนี้นะครับมีกฎหมายหลากหลายมาตรามากๆนะครับ ที่ท่านเนี่ยจะต้องแก้เพื่อพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะเพื่อทำให้ค่าครองชีพของเราเนี่ยดีขึ้น ทีนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ย ทำไมอยากจะให้พลังงานถูกน้ำมันถูกไฟถูก มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ต้องผ่านกระบวนการแก้กฎหมายครับ และรอบนี้เนี่ยมีการประชุมเลย หลังจากที่ท่านประชุมครม.รับประทานอาหารเมื่อกี้เนาะเรียบร้อย ก็มีประชุมเกี่ยวกับด้านกฎหมายต่ออีกนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกครั้งเวลาท่านประชุมเสร็จเนี่ยกลับไปถึงบ้านท่านอะ การที่ท่านได้ทำจริงๆอะคือหลังจากที่ท่านไปทำงานหลังจากที่ท่านอยู่บ้านแล้ว นอนตี 3ถึงตี 4แล้วตื่นเช้าตื่นมาอีกแบบนี้ทุกวันแล้วบอกว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่ทุ่มเทมากๆนะแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าครับว่ากฎหมายแต่ละขั้นตอนเนี่ยเอ้ยแต่ละมาตราแต่ละวิธีการ ยากมันซับซ้อนตรงไหนเดี๋ยวเอาไปฟังเป็นเกร็ดเล็กๆอ่ะตามผมเข้ามา
แน่นอนทรัพย์สินแผ่นดินไม่มีอายุความอยู่แล้ว
เอาเรียก นี้ตอนเรียกคือลายหน่อยนะครับ
ครับ
เติมเข้าไปอันหนึ่งดีไหมครับ คือไม่เป็นผู้ถูกพิทักษ์ทรัพย์
ได้ครับได้
ใช่ไหม
อยู่ตรงไหนอีกอันหนึ่งเลยรวมในนี้ครับ
ไม่อยู่ใน
ใช่ไหม ข้ออื่นครับก่อนไปถึง10ข้อ ข้อนี้ใช่ไหม
ครับ เพราะว่าเขาจะต้องเกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมาก
ทีนี้ <coughs> ตั้งแต่ไม่เป็นคนไร้หรือเสมือนอะไรมาสามารถไล่ไปเนี่ยคือของเดิมหมด นะครับอันนี้จะเปลี่ยนแปลงไหม เก่าไม่ใส่จะยุคใหม่ไม่ได้
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการประชุมกฎหมายนะโอ้โหเคร่งเครียดมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยยังมีอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเนื่องจากท่านพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคเนี่ยเป็นรองนายกนะครับแต่กำกับดูแลกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วย หน้างานเรื่องของการช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยพิบัติเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับพม.โดยตรงเดี๋ยวมีประชุมกับพม.ต่อครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
มันจะเกี่ยวกับปัญหาที่คณะรัฐมนตรี บอกให้แต่ละกระทรวงเนี่ยไป ดูว่าจะช่วยที่เชียงรายยังไง ใช่ไหมครับ ซึ่งในส่วนหนึ่งผมก็กำกับดูแลพม.อยู่
ครับ
แล้วก็พอดีผมมอบให้คุณเช็ค ผมจำไม่ได้จริงๆเลย
สุทธิพงศ์ครับ
ก็สุทธิพงศ์ที่แกทำรายการคนค้นคนเนี่ย ให้แกไปลงไปดูพื้นที่ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงกันบ้าง นะ ก็ได้รับทราบมาว่าตอนนี้ มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ คนที่เขาเอฟเฟกต์จากเรื่องนี้มันท่วมไม่เหมือนปกติ ทุกทีน้ำท่วมมาแล้วมันไป มันก็แห้งมันก็ clean up ทั่วไปธรรมดาไอ้นี่มันหมดเนื้อหมดตัวเลย แล้วมันก็ทิ้งซากเป็นโคลนไว้ยังไม่หมดเพราะฉะนั้นน้ำหมดแต่โคลนยังอยู่ วุ่นไปหมดตอนนี้มันก็เลยส่งผลกระทบพูดง่ายๆที่เนื้อประดาตัว แล้วก็โดยเฉพาะคนป่วยติดเตียงก็มีคนเฒ่าคนแก่ ทีนี้ ผมก็เบื้องต้นผมจะให้แกไปลงพื้นที่อีกรอบหนึ่งเพื่อจะสำรวจปัญหา สิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมอยากจะรบกวนท่านรัฐมนตรีกับท่านปลัดจัดชุดไปกับเขาได้ไหมเพราะมันจะได้รู้ไอ้พร้อมว่าพม.เราจะทำอะไรได้บ้าง
ไม่มีปัญหาครับ
เดี๋ยวเราต้องไปพักต่อใช่ไหม วันนี้ภารกิจของที่ทำเนียบเดี๋ยวผมจะตามนะพี่พีไปอีกที่พรรครวมไทยสร้างชาติเดี๋ยววันนี้มีการไปรับฟังนะปัญหาจากสสนะว่าเขามีปัญหาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนรับเรื่องมา เดี๋ยว ต้องมีการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนต่ออีกที่พรรคเดี๋ยวเราไปที่พรรคต่อเลยครับ ทีนี้ถามของโปรดดีกว่าพี่ อาหารโปรดเลย ด้วยความเป็นคนกินง่ายอะเนาะก็เลย <laughs>
ความจริงมันโปรดหลายอย่างแต่ง่ายๆทั้งหมดคือแบบอันไหนก็ได้
อืม อืม
อันเนี้ยทีนี้อันนี้ คือ ถ้าโปรดเลยอ่ะอันดับแรกคือก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
แล้วก็ ต้มตำปูปลาร้า
อืม
ลูกชิ้นอีสานเอ้ยเรียกไส้กรอกอีสาน
อ๋อใส่ของหวานพี่ตุ๋ยทานบ้างไหมครับ
ของหวานเหรอก็ทาน แต่ไม่ค่อยทานเยอะ
ชอบอะไรบ้างฮะ
ผมไม่ค่อยชอบของหวานหวานหวานมากๆไม่จะไม่ชอบ หวานนิด
ทานอะไรบ้างครับพี่ปกติแบบของชอบเลยแบบอาหารหวานบ้าง
ๆไอศครีม
อ๋อไอศกรีม ยี่ห้อไหนก็ได้ไหมหรือว่าต้องแบบไอทีกะทิอะไรอย่างเงี้ย
ไอของไทยเนี่ยแหละถูก
อืม ปกติพี่ตรวจสุขภาพไหมพี่ไม่นอนเลยอะ
ๆก็ตรวจนานๆตรวจที
อืมแต่ก็ปกติใช่ไหม
สมองก็ยังปกติอยู่
ลงเลือดอะไร
ไม่มีหลังสุดก็มีไขมัน ซึ่งผมก็ไม่กินมันนะแต่หมอเขาบอกมันมาเอง
อืม
เออ ก็เลยต้องกินยาลดไขมันหน่อย
ครับ ย้อนกลับไปตอนช่วงหาเสียงดีกว่า จังหวัดไหนที่พี่รู้สึกว่าเออมันไปแล้วมันสนุก ที่เราแบบไม่ได้คาดคิดว่าเอ้ยไปแล้วมันเอ้ย มัน
พูดจริงๆเลยนะ
ครับ
ผมว่าหาเสียงมานานนะ ไม่เคยมีครั้งไหนที่รู้สึกว่า สนุกและมีความสุขเหมือนตอนที่ไปหาเสียงกับท่านพลเอกประยุทธ์
อืม มีได้คุยกับทาง ท่านพลเอกประยุทธ์
ก็มีบ้างก็คือเราท่านก็ยังเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพ
บ้างไหม ครับ
นะ ผมได้รับตำแหน่งก็โทรไปขอพรท่านอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่ามาคุยเรื่องการเมืองเรื่องไม่ใช่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
ครับ แล้วท่านก็เป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพเราก็ต้องไป ประเพณีไทยอ่ะใช่ไหมเราเคารพนับถือใครเราก็ต้องไปกราบเยี่ยมท่านบ้าง
อ่า ครับ
แต่ไม่ได้เป็นเรื่องการเมือง
ครับ เป็นเรื่องส่วนตัวละ
ใช่ใช่
ท่านดุไหมฮะ
ถามสุขภาพโอ้โหท่านเป็นคนใจดี เออ คนไม่รู้ว่าท่านใจดีแล้วเป็นคนตลกด้วย
<laughs> อืม
จริงคนไม่รู้เหมือนผมเนี่ยคนนึกว่าผมดุ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ แต่พี่ตุ๋ยไม่ดุนะ
ไม่เสียงดัง
ใจดีนะ
เพราะมันเป็นโดยแหมคนเราแต่ละคนมันก็มี
อืม
character นะ
ครับ
เรามันโตมาแบบเนี้ยจะให้เป็นยังไงอ่ะ มันก็เป็นไม่ได้หรอกมันก็เป็นได้แบบเนี้ย
แต่พี่ตุ๋ยน่ารักนะไม่ได้ดุ ตอนแรกคิดว่าคิด
ไม่ดุแต่เสียงดังแต่เรื่องงานไม่ได้นะผมไม่ถือว่าเป็นเรื่องของการดุ
ครับ ครับ
การทำงานมันต้องมีกฎเกณฑ์กติกาไม่ใช่เล่นไปหมด ถ้ามาเล่นกับแบบเรื่องงานผมไม่ทำมันต้องจริงจัง แต่คนก็อาจจะเห็นแต่มุมนั้นไง
อืม
ใช่ไหม แต่เวลาอย่างผมอยู่กับเพื่อนๆโอ้ยผมเป็นอีกคนหนึ่ง ผมไม่ชอบเปลี่ยนชีวิตผม หมายความว่า ผมเป็นไงผมก็เป็นอย่างนั้น จะเป็นรัฐมนตรีไม่เป็นรัฐมนตรีเป็นสสไม่เป็นผมก็เป็นนายพีระพันธุ์ เป็นพี่ตุ๋ยของน้องๆเป็นไอ้ตุ๋ยของเพื่อนๆเหมือนเดิม เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเนี่ยผมเป็นรัฐมนตรีมา2 สมัยผมไม่เคยมีรถตำรวจนำหน้ามีไหมเนี่ย
ไม่มีพี่
ตำรวจติดตามมีไหม
นะครับพี่แย้มนิดนึงได้ไหมของขวัญช่วงปีใหม่เห็นเขาแวบๆมามีบ้างไหม
ก็เนี่ยเรื่องการกำกับดูแลกิจการค้าน้ำมัน แล้วก็เรื่องของการจะอนุญาตให้ใช้ระบบไฟฟ้าโซล่าได้อย่างง่าย
อืม อ่าแย้มแล้วนะ แย้มแล้วนะของขวัญปีใหม่นะพี่เจอแรงเสียดทานไหม
ๆอย่าไปพูดถึงมันเลย
เหนื่อยไหม เอาเหรอ
ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรอก
อ่า
อยู่ที่ว่าแล้วเราจะสู้จะทำไหม
อืม
ผมคิดว่าตรงนั้นมากกว่า
ปกติพี่ตุ๋ยเข้าพัก สัปดาห์ละกี่ครั้งนะ
ก็ทุกวันอังคาร
อ๋อทุกวันอังคารนะ
ใช่หรือว่าบางวันไหนที่ มีเหตุจำเป็นที่ต้องมาเซ็นบ้างเอกสารอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ภารกิจงานในตำแหน่งรัฐมนตรี กับรองนายกมันก็เยอะไง
อืม
ก็ไม่มีเวลา ที่จะมาอยู่ที่นี่บางทีก็ให้เขาวิ่งไปให้
แต่ อืม เรามาถึงพักแล้วนะ เดี๋ยวจะพาไปชมพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวทางพี่ตุ๋ยจะมีประชุมกับสสด้วย
ใช่
นะเป็นวาระ เราจะต้องไปแอบดูนิดนึง พี่
ลงก่อนไหม
เดี๋ยวลง
จะไปหมู่บ้านที่เขาเข้าไม่ได้เลยรถ
ก็เลยไม่รู้ไม่บอกว่าจะขนาดไหนก็เลยไม่รู้จะจัด
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบพรุ่งนี้จะไปพอดีเลย
พี่ตุ๋ยเชิญครับมีเร็ว
นี่รักต้องพูดนี่เพื่อน
อ่ะนี่ไง
ตั้งแต่อยู่ในนักเรียน6
6 ขวบ
ขวบ
6 ขวบเพื่อนรักเขา
ก็ทำยาเขายามาให้ผมจะให้ไปบริจาค
อนุโมทนา
เขาไม่ลืมเขาดูให้ไม่ต้องห่วงนะ แต่ว่า โก้เดี๋ยวเช็คหน่อยทีที่ไปถึงไหนเรื่องลุงพิพัฒน์เนี่ย
ได้ครับ
เราเอาเรื่องเขาไปแล้วใช่ไหม
ให้เรื่องครับได้ครับ
พอดีเขาไปช่วยอยู่ที่เชียงรายน้ำท่วม นะแต่ไม่ต้องห่วงแล้วนี่มาทำไมอีกอ่ะ
พอดีเอาของมาฝากด้วยครับ
ไม่ต้องมาฝากบอกแล้วไม่ต้อง มีอะไรโทรหาคุณโก้คุณโก้ให้เบอร์ลุงได้ไหมอ่ะ
ได้ครับให้เบอร์เลยครับ
คอยโทรตามเรื่องกับโก้นะครับไม่ต้องห่วง แล้วนี่ต้องรอน้องชายไหมเนี่ย
ไม่ต้องรอ
คือ ผม ไม่ชอบขึ้นลิฟต์ผมชอบเดิน
ใช่แล้ว
ผมไม่ไหวไงผมถือเป็นการออกกำลังไปในตัว
หาเรื่องออกกำลัง ได้ครับได้
ผมชอบเดินขึ้นเดินลงเดินอะไร
วันนี้ผมเดินตามพี่10 ชั้นแล้วพี่
ประตู5 ชั้นผมก็เดิน
เนี่ยขึ้นลง10 ชั้นแล้ว
เป็นอย่างนี้
ดีนะพี่สมกับเป็นรัฐมนตรีพลังงานประหยัดพลังงานนี่เราเดินขึ้น
นอนได้ขึ้นไปนอนดี ดูนี่ไหวไหม
พื้นที่ผมที่เป็นสสอ่ะ แฟลต4 ชั้นเนี่ย100 กว่าแฟลต
อืม ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติแล้วนะครับท่านรองพีระพันธุ์นะกำลังไปเปลี่ยนเสื้อเพื่อที่จะขึ้นไปประชุมนะครับกับทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรครวมไทยสร้างชาติเนาะ วาระนะครับในการพูดคุยกันก็จะเป็นในเรื่องของการ เสนอกฎหมายต่างๆนะว่าทิศทางแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างนะครับตลอดจนการรับเรื่องนะครับปัญหาต่างๆของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคทางรวมไทยสร้างชาติเนี่ยที่มีในพื้นที่นะก็จะเอามาพูดคุยนะเป็นการประชุมซึ่งจะประชุมอยู่ชั้นบนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการประชุมกันของสสของพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับแต่เดี๋ยวรอนะครับทางพี่ตุ๋ยเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงเนาะอ่ะอันนี้แบบ exclusive แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพา ดูทั้งพรรคเลยว่า อะไรยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวจะพาไป exclusive ห้องทำงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังคงมีอยู่นะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวพาไปดูที่หลัง แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูประชุมสสก่อนนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ
ผมว่า มันผิดหลักการออกกฎหมายนะครับ
ท่านหัวหน้าครับ ขออนุญาตนิดนึงคือเนื่องจากรัฐธรรมนูญมาตรา 129 ครับกำหนดไว้ ใน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะทางรองนายกรัฐมนตรีคุณพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคเนี่ยอยู่ทางด้านบนนะประชุมอยู่แต่เดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับที่พรรคนี่เป็นยังไงบ้างเริ่มตั้งแต่ชั้นล่างเลยนะครับถ้าสมมติว่าใครสนใจที่จะสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็สามารถ walk in เข้ามานะเจอที่เคาน์เตอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะพาเดินเข้ามานี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดรับรองหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะพาคุณเข้ามาตรงนี้นะจุดรับรองมันก็จะเป็นจุดที่ มีการรับสมัครสมาชิกพรรคต่างๆห้องรองหัวหน้าพรรคต่างๆอันนี้เป็นรวมๆนะเป็นรวมๆ <laughs> นี่เป็นห้องประชุมเป็นห้องประชุมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนเขาเอายามาร่วมสมทบนะอุทกภัยต่างๆสองนะครับก็จะเป็นที่ของท่านเลขาธิการพรรคก็คือ พี่ขิงนะครับคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม อันนี้ชั้น3นะครับชั้น3มีไคลแม็กซ์ที่เราเคยบอกกันไว้นะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เราบอกว่ามีกิมมิคมีหนึ่งห้องนะที่เป็น exclusive อ่ะ ครับ เลยครับมาเลย อันนี้ก็จะเป็น ที่สำหรับประชุมนะครับแล้วก็ทางด้านในเนี่ยจะเป็นห้องของทางท่านหัวหน้าพรรคห้องนี้นะครับก็ต้องบอกว่า exclusive มากๆนะเราจะได้ไปดูนี่ห้องทำงานเดิมนะครับของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะท่านเป็นประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ เป็นอดีตไปแล้วณขณะนี้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านเป็นองคมนตรีนะครับแต่ณขณะนี้เองห้องก็ยังคงอยู่นะครับทุกคนก็เป็น หัวใจกันอยู่กับท่าน พลเอกประยุทธ์อยู่นะแล้วก็ด้านในเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีใครขยับใดๆนะ ไปดูกันจ้า เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งไปกันครับ เราอยู่ที่ชั้น4นะครับซึ่งชั้น4เนี่ยต้องบอกว่า เป็นที่ที่รวบรวมนะเป็น back office นะเป็นกระดูกสันหลังนะเป็น back ทำให้พรรคที่แข็งแรงนะคนที่มาสมัครสมาชิกเอ่ยอะไรเอ่ยในทะเบียนพรรคเอกสารต่างๆจะอยู่นี้แต่ว่าเวลาที่สนใจมาสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับมาติดต่อที่เคาน์เตอร์แล้วเขาจะพาคุณเดินเข้าไปชั้นหนึ่งแล้วเท่านั้นจบแล้วแต่กระบวนการหลังจากนี้จะอยู่ที่ห้องนี้ครับไปดูหน่อยว่ามีกี่แผนกกี่ unit ตอนนี้เอาแวบๆพอเดี๋ยวไปเห็นความลับความอะไรต่อ เสร็จจากชั้น 4 เรียบร้อยแล้วนะครับชั้น 5 เนี่ยจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วที่เราจะได้เดินทางกันไปต้องระวัง ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 5 เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเขาก็จะใช้เป็นห้องประชุมเนาะเรามี footage นั่นแหละที่ทางท่านหัวหน้าเนี่ยมาประชุมอยู่1วันเต็มนะครับสำหรับท่านรองนายกรัฐมนตรีพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคต้องบอกว่าเต็มอิ่มนะครับจุใจเลยตั้งแต่เช้าจนเย็นนะว่าตกลงแล้วเนี่ย ตำแหน่งนี้เนี่ยเหนื่อยได้แค่ไหนนะ หวังว่าถ้าใครชื่นชอบนะครับสามารถติดตามและฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะเดี๋ยวเรารอทิ้งท้ายนะกับทางท่าน พีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาคเดี๋ยวรอท่านประชุมเสร็จก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือ6 โมงกว่า 6 โมงกว่าตั้งแต่เช้าลากยาวไปถึง6 โมงกว่าวันนี้จบที่พรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้เราอยู่เต็มๆนะครับกับทางพี่ตุ๋ยผมเรียกพี่ตุ๋ยนะโอเคอยู่กับทางพี่ตุ๋ยนะครับก็ ล้างภาพเก่าที่เคยมีนะว่าพี่ตุ๋ยน่าจะดุนะ <laughs> น่าจะดุนะพี่ตุ๋ยเป็นกันเองนะครับน่ารักนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีมากนะถ้าอยู่ใกล้ๆอาจจะ กว่านี้อาจจะโดนตกได้นะ วันนี้อาจจะพูดคุยกันนะครับได้ในช่วงเวลาจำกัดเนาะเพราะว่าพี่ตุ๋ยมีภารกิจแบบแน่นๆเลยก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยที่ติดตามดูเนี่ยเห็นในหนึ่งวันจริงๆว่าแบบภารกิจของทางท่านเนี่ยแน่นมากนี่ยังดีนะที่วันนี้เป็นภารกิจแบบเน้นงานประชุมนะแต่พอพรุ่งนี้ลงพื้นที่หนักเลยถนนแบบข้างล่างเป็นเหวบ้างต้องลุยต้องอะไรแต่ว่าทาง
ไปหมด
พี่
ทะเลก็กลางทะเลอ่าวไทยก็ไปมัน
สู้จริงนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้จะเห็นคนมาร้องเรียนเรื่องต่างๆเรื่องของกฎหมายมาตลอด
ครับ ก็ที่บอกไงว่าเขาบอก สู้ให้ทุกปัญหาพึ่งพาได้ทุกเรื่อง
จริง แล้วก่อนคนมาร้องเรียนจริงๆข้างล่างนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเป็นพรรคที่โอเพนนะเปิดรับนะครับทุกอย่างอย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้ชมแล้วรู้สึกอยากร่วมอุดมการณ์อยากเป็นส่วนหนึ่งของพรรครวมไทยสร้างชาติสามารถเข้ามาสมัครสมาชิกพรรคได้นะครับก็แม่ผมนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของพรรครวมไทยสร้างชาติไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงใครที่อาจจะติดกฎหมายเดิมนะครับว่า ใครที่จะเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยตลอดชีวิตเนี่ย 2,000 บาทตอนนี้เขาลดเหลือแค่200แล้ว
ใช่ ใช่กฎหมายใหม่เหลือ 220 บาท
แล้วก็รายปี20 บาทแต่ว่า ตลอดชีพไปเลย200นะครับแล้วก็ได้มีสิทธิ์ในการโหวตอะไรต่างๆได้มีการไปทำ primary vote อะไรต่างๆร่วมกับพรรคนะครับก็อยากจะให้มาสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาตินะด้วยการเป็นสมาชิกพรรคหากคุณชื่นชอบในอุดมการณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะเน้นทำงานเว้ย
ทำงาน
เน้นทำงานอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่ยมากๆเลยนะครับขอบคุณ
ครับ